หลายตัวมากๆเลย ดูด่ะ สามตัวเลยตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อานัสครับ วันนี้เป็นวันที่ดี แล้วก็ผมว่างด้วย วันนี้จะเป็นยังไง อย่าลืมไปดูกันนะครับ เนื่องจากว่ากระแสน้ำมันเชี่ยว เราก็เลยจำเป็นต้องใส่ตะกั่วให้มันมีน้ำหนัก ครับ ตอนนี้เนี่ย ผมยังใส่ไม่เสร็จเลย แล้วก็ได้มาแล้วตัวหนึ่ง มันติดอยู่บริเวณตรงใกล้ๆกับ ต่อไม้ครับ อู้หลายตัวด้วยครับ มันติดอยู่ อันนี้หนึ่งตัวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ให้น้อง คือปลาชนิดนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า ปลาหนามหลังนะครับ เวลาเราแกะจาก ตาข่ายนะ เราต้องระวังนิดนึง เนื่องจากว่าบริเวณด้านหลังของเขาเนี่ยมีหนาม ผมเคยโดนแล้วก็เจ็บมากๆ ผมเข็ดแล้วครับ รอบนี้นะ ผมต้องระวัง ตรงนู้นก็โดน อู้ ตรงนู้นคือแบบเยอะมากอ่ะ สามสี่ตัวเลย <laughs> ได้แล้วครับได้แล้ว อ้าว อ้าวนี่ตากล้องอ้าวหลายตัวมากๆเลยดูตา สามตัวเลยตรงนี้ ตรงนี้คือสามตัวเลย ผมจะแกะทีละตัวนะครับ ผมจะแกะตัวนี้ก่อน เนี่ยเราดูแล้วกันว่าเราจะเอาปลาชนิดนี้ไปทำเป็นอาหารอะไรดีครับ โอเคครับตอนนี้ผมจะลงไปดำยิงโอ้ มันได้มาอีกตัวเดี๋ยวผม ยังไม่ขอไปดำยิงก่อนนะครับผมจะไปเอาปลาตรงนั้นเอาออกก่อนนะครับมันได้มา ผมยังไม่ทันได้ไปยิงเลยนะครับเนี่ยโอเค เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะทำให้ไม่ได้ตัวอื่นนะผมจะแกะตัวนี้ดูอู้มันใหญ่มากๆโอ้หลายตัวด้วย ไม่ใช่ตัวเดียวนะทุกคน ทุกคนผมตื่นเต้น <laughs> ตรงนี้อย่างเดียวสองตัวแล้วก็ตรงนู้นอีกอ่ะโอ้โห ผมไม่ต้องเสียเวลาไปลงไปดำยิงแล้วตอนนี้ โอ้ได้ผลเพราะว่าปึ้ง เราก็เอาขยะออกเอาใบไม้มันไม่มีขยะหรอกในแม่น้ำมีแต่ใบไม้แล้วก็เอาใบไม้ออก นี่อีกหนึ่งตัว
โอ้ยเยอะ
เยอะดิ ดูตา ดีกว่าเราเอามายิงตั้งเยอะเลย เสียเวลาลงไปดำยิง นี่ เนี่ยปลาชนิดนี้นะเราต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่ามันมีหนามอยู่บริเวณด้านหลังของมันชื่อมันก็บอกแล้วว่าปลาหนามหลัง เคยโดนมาแล้วเนี่ยเจ็บมากๆ
สงสาร
เออสงสารมันแต่มันทำยังไงไม่ได้แล้วไงมันต้องเอาออกให้ได้อะ เราก็ไม่ได้จะทิ้งเราจะเอาไปเป็นอาหาร โอเคได้แล้ว ปัง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงไปยิงเลยนะครับ ได้มา หลายตัวพอสมควรเดินเดินด้านหลังเดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นตัวนี้มันไม่ใช่ปลาหนามหลังนะครับปลาชนิดนี้จะมีชื่อว่าปลา ปลาอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลให้นะครับบริเวณนี้ได้มา สามตัวเลย คือถ้าเอาไปเอาไปเลี้ยงใน อควาเรียมอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันสวยดีนะครับเนื่องจากว่ามันมันมีลวดลายแล้วก็มีสีที่สวยมากๆดูบริเวณครีบของมันนะครับครีบ ครีบบนครีบใต้ท้องแล้วก็หางของมันเนี่ยจะเป็นสีแดงๆเนี่ยสวยมากๆเลย โอเคเดี๋ยวปลาชนิดนี้มันจะมีชื่อว่าขึ้นตรงนี้เลยครับขวามือเป้ง อืมแล้วก็มีอีกตัวนึงตรงนี้ครับ อือไซส์คือใหญ่มากๆ ตอนนี้ได้มาจำนวนหนึ่งเกือบเต็มถุง กี่ตัวแล้วเนี่ยลองนับดู
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ปลาฉลามก็มี
<laughs> ปลาฉลามก็มีน้องบอก <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่ปลาฉลามอ่ะใส่นี่ ปังอ่ะเสร็จแล้วอ่ะหลังจากนี้ผมจะลงไปยิงในนี้นะครับ ไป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 
สิบตัวประมาณ ประมาณสิบตัว
เออโดยโดยประมาณสิบตัวน้องบอก ตอนนี้นะผมไม่ได้พาไมค์ไปนะครับมันไม่ค่อยจะได้ยินผมจะวางไมค์ไว้ตรงนี้นะครับ ครับ ระวังอยู่ครับ ผมจะลงไปตรงนี้นะครับ ออกแล้วก็ไปโดนตะข่ายเราหรือเปล่า ถ้าไม่โดนถ้าเราเห็นเราก็จะยิงเลยนะครับ ได้หลายตัวมากเลยเนื่องจากว่าปลามันจะ วิ่งออกไปข้างนอก ถ่ายอยู่ใช่ปะ จะเอาไปไปกับ อะไรอะ ปลิง
ใช่
กูไม่ลงละ ได้หลายตัวเลย โอ้โห <laughs> ยิงไม่ได้สักตัวเลย
ตะลึงตึง
เนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับตอนที่ผมลงไปดำยิงอะปลิงคลองอะมากัดผมนะครับผมกลัวมากเลย ถ้ามันกัดแล้วนะมันแน่นอะมันเอาออกยาก แล้วที่เรากลัวด้วยมันทำให้อะไรๆก็ยากไปหมดอะ ถ้าเราไม่กลัวเราก็สามารถที่จะจับแล้วก็เอาออกได้นะครับ แต่นี่ผมกลัวไงประเด็น <laughs> อ้าว ตรงนี้ด้วย สำหรับ อี พี ต่อไป ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเอาไปทำเป็นอะไรนะครับสำหรับคนดูที่ เอออยากให้ผมทำอะไรนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ตอนนี้คือ หลายตัวมากเลย ถือว่าคุ้มนะที่ผมไปซื้อตาข่ายตาข่ายที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ ไม่ค่อยแพง ผมซื้อมาในราคาร้อย ร้อยยี่สิบบาท แล้วก็จะมีตะกั่วเพิ่มเติมที่ผมซื้อมาเนี่ย รวมๆแล้วก็ไม่ถึงสองร้อย ก็โอเคอยู่นะได้ปลาเยอะขนาดนี้
ตัว
ตอนนี้คือผมไม่กล้าลงไปเลยนะครับเนื่องจากว่าผมเห็นปลิงเมื่อกี้มันมากัดตรงนี้มากัดตรงบริเวณขาผมด้วยผมก็เลยไม่กล้าลงไปแล้วนะครับผมจะใช้วิธีการใช้หิน แล้วก็ ขว้างลงไปทำให้ปลามันตกใจแล้วก็ปลามันจะวิ่งออกผมจะใช้วิธีนี้แทน ตอนนี้ไม่มีสักตัวเลย ตาข่ายผมเนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับ ตอนนี้คือแบบน่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวขว้างตรงนี้แล้วก็คนที่จะขว้างตรงนี้โอเคนะสามสองหนึ่งไป let's go คนที่จะลงทางนี้เลย เนื่องจากว่ามันใกล้กว่านะครับผมจะลงทางนี้เลย เอื้อ yes sir อ่ะ
สามนิ้ว
อู้นูด้วยนะครับ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะใหญ่ สุดๆแล้วนะครับ ใหญ่กว่ากลุ่มเพื่อนแล้วนะครับ อ๋อ ที่เมื่อกี้ที่มันสั่นแบบแรงอะเนื่องจากว่ามัน <laughs> ชนแบบระยะห่างมันได้นะครับมันไม่ได้ชนทีเดียวมันชนตรงนู้นตัวหนึ่งตรงกลางตัวหนึ่งแล้วก็บริเวณขอบขอบตัวหนึ่งมันทำให้แบบเออมันดูสั่นแบบแรงอะ โอเคได้มาสามตัวอ่ะ ก็แสดงว่าได้ผลนะที่ผมโยนไปเมื่อกี้ ผมจะเอาออกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ไหวที่จะรอแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบแล้วนะครับ ผมขอกลับก่อนมันค่ำมากแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ แกงชนิดนี้จะมีชื่อว่าแกงเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู อร่อยมากเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ